ก็ตั้งแต่ท้ายระบบหน้ารถว่าเขาเตือนให้ไปเข้าศูนย์นั่นละหญิง มื้อนี้ก็จังได้ฤกษ์มาเข้าค่ะเพราะว่าหยังว่าติก็ฉันได้นัดคิวเป็นวันธรรมดาเพราะว่าไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำเขากะเดึกก็เลยบอกนางว่าให้นางน่ะเอาพี่สีหมอกไปเลิกแปดโมงก็เลยเอารถไปเข้าศูนย์เลยก็สิแล้วประมาณเที่ยงก็สิได้นอนประมาณเที่ยงนี่ล่ะอดเอา <laughs> หญิงฉันอยากสิบอกว่าตอนที่ฉันโทรไปนัดเช็คระยะเนาะพนักงานเขาก็ถามฉันเช็คระยะอยู่ที่กี่หมื่นโลคะฉันก็เลยบอกว่า สี่หมื่น ค่ะเพราะว่าฉันเบิ่งตามเข็มไมล์หน้ารถแต่ว่าที่จริงในระบบนะหญิงมันครบรอบเช็ค หกหมื่น โลแล้วค่ะ <laughs> เอาก็ขี่หลายแน่มันขี่กลับบ้านนี่แหละนอกนั้นจอดไว้ซื่อๆค่ะบ่ค่อยได้ไปไสเนาะรอบนี้ค่าใช้จ่ายก็สิอยู่หกใบเท่าเพราะว่าเปลี่ยนหยังแน่ว่าติก็สิเปลี่ยนกรองเปลี่ยนโซล่าแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องประมาณนี้แหละค่ะฉันจำบ่ผิดแล้วก็มียิบย่อยอีกมากมายฉันบอกบ่ถูกเพราะมันเป็นซับซาง <laughs> หลายคนก็สิถามตอนนี้ไอซีหมอกออกมาได้จักปีแล้วสามปีแล้วค่ะถามว่าเป็นไทยไปก็ยังค่ะกะกะว่าสิ้นปีนี้แหละสิเบิดพอดีเพราะว่าหยังว่าติคันฉันจ่ายงวดเดือนละหมื่นแปดพันนะปานนี้เบิดฮอนหานแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้ฉันจ่ายงวดเดือนละหมื่นห้าพัน <laughs> มันก็สิครบกำหนดเบิดสามปีนี่ละกะกะว่าสิเอามันเบิดในสิ้นปีนี่ละค่ะเวลาประมาณเที่ยงเช็คระยะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ล้างหลอกล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็ได้กลับห้องไปหาหนอกหานอนค่ะฉันก็เลยโทรถามนั่นล่ะเธอนอนสี่ห้าชั่วโมงนี่เป็นจังไดล่ะมันสิพักผ่อนเต็มที่บ่นางบอกว่าบ่เป็นหยังดอกช่วงเบรกยังไปนอนอยู่โรงงานก็ได้พะนะจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ห้าโมงแลงค่ะคุณแม่ก็เลิกงานแล้วก็โทรหาคนของใจอยู่ทางบ้านคือเก่าพุ่นน่ะผู้สาวคอยาวหญิงล่าสุดอีน้อยนี่มันบูลลี่แม่แล้วหนึ่งมันวางได้หูบ่แม่ทำไมหนูถึงคอยาวตั้งแต่ที่หนูเป็นลูกสาวแม่แล้วแม่ทำไมคอสั้นวะฉันก็เลยบอกว่าดีแล้วลูกลูกอาจจะคอยาวเหมือนอาจอยไงเพราะว่ายังตียิงฉันกับข้อสั่นก่อนแก้วก่อนค่ำมันก็บ่ได้คอยาวเด้แต่ว่าน้องสาวก่อนแก้วก่อนค่ำอาเพิ่นน่ะคอยาวสงสัยเพิ่นคอยาวได้อาจอยเพิ่นน่ะล่ะตอนนี้หัดยางไปเอาจริงๆหญิงนางบ่ฮู้คำว่าลงน้ำหนักจากเปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์นางเลยบ่กล้าย่างแหมขนาดขย่งนางยังบ่กล้าขย่งเลยก็ต้องรอหมอให้บอกว่าย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่นละก็สิได้ไปหาหมออีกที่ประมาณปลายเดือนมิถุนาจากนั้นคุณพ่อก็ได้ไปเฮ็ดงานค่ะแล้วบาดนี้อันนี้ก็สิเป็นข้าวกล้องน่าสิเหลือมาแต่โชว์รูมหรือว่าเหลือมาแต่โรงงานนี่ล่ะก็สิเป็นแบบว่าเนื้อผัดพริกแกงจังซี่นะเขาก็แยกข้าวมาอย่างดีนางก็เลยบอกว่าข้าวแลงนี่เธออุ่นกินเด้อแต่ว่าฉันบ่อยากกินผัดพริกแกงแม่หญิงฉันก็ไปเปิดไปไงตู้เย็นเนาะก็มีคะน้ากับข้าวโพดอ่อนก็เหลือจากผัดมาม่ามื้อนั่นล่ะคุณแม่ก็เลยระลึกชาติได้ว่าเอ้าฉันบ่ได้กินข้าวผัดมาโดนแล้วนี่หว่าก็อยากกินข้าวผัดแบบว่าข้าวผัดบ้านๆข้าวผัดใส่ไข่โบราณบ้านเฮาจังซี่นะแต่ว่าคงสิบ่โบราณดอกว่ามีข้าวโพดอ่อนกับคะน้า <laughs> ข้าวผัดก็สิผัดตามสูตรตามสไตล์ฉันนี่ล่ะใส่น้ำมันใส่กระเทียมตอกไข่ลงไปหลังจากนั้นก็สิใส่ข้าวโพดอ่อนกับใบคะน้านั่นล่ะแล้วก็สิทำการคนๆโคเล่โคเล่ก็จนว่าผักมันยุบมันสุกพุ่นล่ะแล้วก็สิทำการปรุงรสบัดนี้แม่ก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาลผงโมโน่รสดีซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวเสร็จแล้วก็ทำการผัดต่อไปอีกนิดนึงแล้วเฮาก็สิเอาข้าวที่ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเหลือมานั่นล่ะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะเพื่อเพิ่มสีสันเสร็จแล้วก็สิทำการคนๆโคเล่โคเล่อีกรอบซิมเบิ่งรสชาติหวานเข้มมันโอเคได้ที่แล้วค่ะ <laughs> ไว้ฉันอยากสิบอกว่าเมนูข้าวผัดโดนๆเฮ็ดกินเที่ยก็แซ่บเด้ล่ะนี่ค่ะเมนูอาหารตามสั่งหมายถึงเจ้าของน่ะสั่งเจ้าของเฮ็ดเองข้าวผัดมันสิเข้ากันเฮาก็ต้องบีบบักนาวใส่จักเจ็ดแปดหน่วยแล้วก็กินกับบักแตงอุ้ยยายนี่จะเป็นเบอร์บักนาวเจ็ดแปดหน่วยเจ้าสิกินได้จังได๋หยอกๆสองเปียงเท่าละ นี่คอมเมนต์นี่น้องคนนี้นางบอกว่าตะกี้นะนางเป็นคนโมโหง่ายเอาแต่ใจเพราะว่าหยังตีแฟนนางก็เอาใจตลอดจังซี่นะพอแต่ได้มาเบิ่งคลิปฉันนางก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเด้ก็เฮ็ดให้นางใจเย็นขึ้นใจดีขึ้นจังซี่นะได้อ่านคอมเมนต์แบบนี้ฉันก็ใจฟูบักคักดีแล้วหญิงตะกี้นะฉันก็อีกผู้นึงล่ะที่เป็นคนอารมณ์ร้อนบักคักอีหยังบ่ได้ดังใจนะว้ายฉันสิขึงตาฉันสิแวดแวดใส่เลยแต่ว่าซุมื้อนี้ก็คือจังว่านั่นล่ะท่องคำนี้ไว้สะกดคำว่าซามแม่มันถอให้มันเป็น <laughs> อันใดที่พ่อปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านแต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิปล่อยผ่านทุกเรื่องเด้ถ้าอันใดที่มันเกินเลยเกินขอบเขตแล้วก็เกินกับสิ่งที่เฮาตกลงกันไว้เฮาก็ต้องมานั่งคุยกันนั่งคุยกันที่บ่แม่นว่านั่งคุยกันแบบดีๆจับเจือคือจังนั่งดินเนอร์เด้นั่งแง่เขี้ยวใส่กันคือจังหมาคนละคุ้มพ้อกันจังซี่นะ <laughs> ฉันน่ะสิเป็นคนให้อิสระก้อนแก้วก้อนคำบอกอย่างคักแต่ว่าอิสระที่ฉันให้ก็ต้องมีขอบมีเขตอันใดที่ฉันบอกว่าฉันบ่มักเฮาก็ต้องมาคุยกันแล้วอันใดที่เขาบอกว่าเขาบ่มักในตัวเฮาเฮาก็ต้องคุยกันถ้าพอหยวนได้หรือพอปรับให้กันได้ก็สิปรับจังซี่นะชีวิตคู่นะมันบ่แม่นว่าผู้ใดก็ได้ได้หญิงแต่ว่ามันต้องเป็นคนที่รับพฤติกรรมของกันและกันได้แล้วก็ต้องหาความลงตัวของกันและกันให้มันพอแต่ว่าฉันกับก้อนแก้วก้อนคำซัวสิมาปรับจูนเข้าหากันได้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายดอกว่า <laughs> พอแต่ซุมื้อนี้อยู่โตแล้วเรื่องหยุมหัวเรื่องหยังนี่บ่มียิ่งหลายปีเข้าความหวานพวกฉันแฮ่งเพิ่มเด้อ